มาพวกมึง ขอกันมาเยอะเหลือเกินกับนี่จ้า Budweiser Magnum นี่กระป๋องดำทองนะ ขอกันมาเยอะมากบอกอยากให้กูรีวิว จัดไปจ้ะ มา นี่ชิมนะ
ซื้อมาชิมนะ
ซื้อมาชิมนี่ เอาตรงนะ แค่ถือก็เท่แล้วอะดูดิ
สีมันสวย
เนาะมันดูแบบแพง มันดูฮารุฮารามากเลยอะมา แก้วชิลมาเรียบร้อย ลินกัน มา test กัน test กัน แวบมา เดี๋ยวขอแบบดมดมกลิ่นเขาก่อนนะ เดี๋ยวนี้เราเริ่มเริ่มรู้เยอะ วู้ กลิ่น hop กลิ่นแบบชัดเจนมาก อืม นุ่มเลยอ่ะ เธอ นุ่มแบบนุ่มตกใจอ่ะ อือหือ ดูสีเธอมาใกล้ๆดูสี ดูฟองที่มันขึ้น สวยมาก เอาตรงนะเมื่อกี้ที่ test ไปนะ มันมีความนุ่มความ character ตัวเขา body เขาอะ มันมีความแน่นๆแบบฟูเลยแบบ ดีมาก อุ้ยสีเลิศถูกใจค่ะ
สวย
เอ้ย ถูกใจครับ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ <laughs> นี่ดู โอ้โห จัดไปหนึ่งคำใหญ่ๆ จะได้รู้รสชาติ อืม ครึ่งแก้ว <laughs>
เออแต่พักนี้เราเจอกันบ่อยมากกับ Budweiser
จริง
เพราะว่าเราไปงานคอนเสิร์ตในช่วงเนี้ย
เนาะเราไปมากี่งานละสองสามงานแล้วก็เจอ Budweiser บ่อย
สนิทกันเลยอะ
เอาตรงๆนะ ที่กินเข้าไปนะ รสชาติเขาแบบเต็มปากแบบมัน rich อะ rich มันคืออะไร rich มันคือแบบ ถ้าแปลง่ายๆคือ มันเต็มปากมันรสชาติเต็มปากเต็มคำแล้วมีความ smooth คือแบบ นี่คือแบบเขาเรียก double smooth double rich นี่คือ เดี๋ยวกูอยากรู้เลยเนี่ยทำไมมันนุ่มขนาดนี้มัน L เท่าไหร่วะ ขอดู L ก่อนแป๊บนึงนะ หา L ก่อน <laughs> โคตรเลียวเลยกู แล้วก็อยู่นี่ นี่ เอ บี วี ห้า นี่
อือหือ
ห้าจุดเก้า
จะติดกันเลย
บ้าเธอ ห้าจุดเก้า นุ่มได้ขนาดนี้เหรอ บ้าไปแล้ว
แต่ตรงนี้เราไม่เคยกินเลย
อืม อืม เอฟ ซี ถึงบอกไง อยากให้สายเลี้ยวลอง test โคตรดี อื้อหือ character แม่งโคตรเด่น ความ malty ความแบบแน่น ๆ มา full mouth ที่บอกเมื่อกี้คือ rich เนี่ยโคตรดี อื้อหือ test หมดจากกระป๋องแล้ว ก็กูจัดให้แล้วนะ ตามนี้นะ Budweiser Magnum กระป๋องแค่กระป๋องก็ cool ดูเท่ดู cool แล้วอะไปดื่มไม่ขับแจกัน วันนี้ก็ test เหลืออีกกี่กระป๋องเองสี่กระป๋อง เดี๋ยว test ต่อ ไปแจกันดื่มไม่ขับ